ใบสูงค่ะใบสูงบินออนอกผู้ถอดยีนอขาดังเสยงเมื่อในวันที่สิเอ็ดือนเซตด็มบาปีสองเฮงเศร้าหาเมียนยาเลือนสิบลองหาคำปีได้สองเฮงหนึ่งปากสิบเกานีในแรลตกยาวันพัดในขาอเฮาคามีหัวคอข่าวอันดีซึ่งใต้เอเลีนีผีเขาตี่ยอบลูกอ่อน32มสอก็อ,อันดีขิ้นทุบหัวกันดีเวงตั้ง,งยันในขาอ,อ จุ่มก้นหนุ่มใต้ต้ายันอันขินแต่นหัวกันตีโขยาวเสยหย้าปลีกตียอบออัันซึกใต้เอสเอพีเอเอสเอนั่นถูกเอาส่งว่าสอนการซึกยาว วันที่ส0บเลนตดือนมีนาปีสองหกหาจุ้มคนหนุ่มซ้สองจุ้มจุ้มในเวงซิลฮาก็าแลจุ้มวันกัด17ก็โฮมตั้งมด32กอก็อันป้าผลิตมาที่ยอบเสขึ้นเอาอาปันตีในมื้อตับซึกไตแอดแอดพีพีเอดเอดเอด้ยดังพิษคิดมังโหตดีโขยาวเวงตั้งยานนั่นเลยถูกขึ้นส่งโตวกว่าตีบางเพอเย้าว,ว่าไหนเกี่ยวเลยลองหน่ายคนเมืองในเวงตั้งยานอันใครออกจือเสียงก็หนึ่งลาดเน ตีเงาแล้งหุ่นหม่ว่าจุ้มลูกอ่อนใจตั้งยันสองจุ้มพิดโหกันเมื่อกางขับวันที่6กเหืินเสดเดมบาปีสองเฮงเศร้าหานั่นอันเป็นปู่เกและผู้ไม้วันโฮมตั้งอูมเมลูกอ่อนเขาขึ้นกวาดหอกขามมาถึงเฮือนกูก็เย่าเสือเผื่อถึงมาวันที่เจ็ดเหือนเก่าปีสองเฮงเศร้าหานั่นย้อนว่าอามีไผเมื่อใส,กส่กาโคดซึกหนึ่งก็ไหลสามแสนนั่นแหละไว้นั่นไรหัวว่าโหเอ,อืงต่างถึงตีอันเป็นผู้จัดการเจตอนอันต้องหนึ่งป้อเจวิ่งเมืองใหญ่ ให้มาขับตัวเขากว่าในอว่าไหนเย่าสืบลันนี่แทงงี้นว่าเขาเอากว่าพึกการซึกเย่าในอวก็อันเป็นพอแม่ลูกอ่อนเขาก็อ่อนกันไม่ใจว่าลูกล่างเขาได้ย่าเอากว่าเฮ็ดซึกห้าอํำนันก็เอากว่าใส่ควางเย่าหือยามเหลียวในยามเหลียวในกับสืบติดต่อก็อํำไรเสก็แล่เจอเป็นพอแม่เขาไม่ใจจอมลูกเขาอยู่กูก็ในค้าว่าไหน ว่เมลหู่นก้อนหนึ่งลัดนนีว่าอันหัวอึองโขยาวเฮ็ดในมันอ่ำสา่งถูกย้อนว่าเ้าขาในเป็นก้นในสองเจวิงเป็นสองเจตอนกว่าซึ่งนั้นเพราะว่าเป็นจุ้มก้นหนุ่มมานกัดเป็นงวงเช่นนั่นเจ้าเจตอนเมืองใหญ่เอากว่าก็ถูกแม่นอยู่ด้วยกาอันเป็นลูอ่อนใจเว่งตั้งยนันเขาเช้นนั่นแต่ซ้ำเป็นเจนตอนไมยหนึ่งเจตอนหมยหนึ่งแล เป็นผายเจตอนเมืองใหญ่เขาอําถูกดีเอากว่าจอมไหนคะเกี่ยวเลยลองไในมันถูกดีเป็นเจตอนไหลเจตอนนั่นเซเวงไหลเซเว้งนั่นก็อันเอาก็เอาปุญพอนไว้แล่ซ้ำอำําเอาปุญพอนทัดสางสังว่าจูจ้ใจคาเต้ลูกเฮาไรตัขอก,กอลีไลเฮ็ดซื้อกอเยาสังว่ามีไหวในเจตอนตั้งยานน่านไหนเตะตัดใส้เมื่อไรกอไรก็ด้ซ้าว่าเอากว่าเมืองใหญ่ปุนเป็นอันหยาบใจเย่าเต้ขะออว่าไหนอยู่ที่ผู้สื่อข่าวเลยต้องถามเต้ผู้ต้องการ การซื้อก็หนึ่งลาดเนม้มาเมื่อไน่ว่าใจเย้าลองนั่นเป็นลองเต้อยู่กย้ยเมื่อว่าไนแต้อันเป็นผูก้อนตับเงาซื้อเจ็ดสี่แปดเลยชี้สั่งให้เอาลูกอ่อนเจ้านั่นขึ้นเอา่ขา่ส่งกว่าสอนการซื้อตีป่างเพอหมดเยาา้าค่ะอันเป็นโหเอิง่งกัยา้าอันย้อนกาโคซื้อตีลูกอ่อนเขานั่นก็ย้อนเฮ็ดพิษหมายมีซื้อข้าไวหลายลองแลไล่เอาลงกว่าเขาคอบป่างเพอยาา้าค่ะ เมื่อในแต่เจ้าเจวิยงเขาห้องป้าปอม่มลูอ่อนกำพองปัาสู่ใจทบลูกล่างไผมันตีป่างสอนการซึกป่างพื้นเย่าขัดในอ้อจ้มหนังคาไรหู้แลมักมันแลมีหนังไหนอ้อว่าไหนโอคอข่าวที่สองห้องป่างตึกตี่น้องปิงแลน้องเป็ดตึกเฮาแห้งอยู่นั่นซึกมันลาดว่าไม่ไก่โคกึดเยา่าโตหลีงาม วันที่สิบเนเซติบาปีสองเฮงเศร้าหาไว้เซของศิษซึ่งมันเอาแห้งซึกตั้งนำเซโทษซึกเข่าหลอดตึก t n l a t b l a p d m ในทุ่งหนองปิงแลวเวงจองแม้ส่งไตปอดของนั่นเยาานาซึกนีวินีตับซึกมันแลตับซึปรปลอง t n l a ตับซึกธะนู t p l a โฮมตั้ง p d f จอกแม้อันอยู่บ้านไต้ t n l a นั่นตึกสืบเป็นปางตึกกันเอาแห้งอยู่ตีเซหิมห้อมในทุ่งหนองปิงลงแล้ว วันน้องเป็ดเจอหิ้มโขกึดนั่นว่าไหนน้าซึกมันอันลูกตั้งโขกึดน้องเขียวซสโทษซึกขคืนมาหลอดตึกซึกประลองทีเอลเอตีเอิงน้องปิ้ง ตั้งผ่ายเจวิงจัองเม่นนั่นแหลไผ่ายตับซึ่งมานเขากุ้มกำไรปื้นตีตั้งวันน้องเป็ดแห่งกำบันนำเย่าไลาหู้หนังไหนที่นเอ่งน้องปีนั่นย้อนซึ่งมานเขาเข้าหลอดตึกเที่ยนเอแหล่ตั้งเที่ยนเอเขาไลเปลี่ยนปางตึกกันมาเขาตั้งสามวงปาย,ยาเย่าเสียต่อเลียวในก่กสองผ่ายย่างตกสิเปลนปางตึก,กเขาแห้งไว้อยู่เสียต่าในปางตึกนั่นตั้งสองผ่ายมีลองลู่ตายหมัดเจ็บกันในเยา่า แดงข่าวซึกลันนี้ตีสื่อประลองเขาว่าเงาไายมันเตะปางตึกไในตั้งสองผ่ายตึกเข่งโทษซึกหลอดตึกกันไว้อยู่แล่ปางตึกนั่นตั้งตึกสืบเป็นฮาวแห้งไว้อยู่สองผ่ายมีรองลู่ตายมาเจ็บหนังกันตั้งนํำวาไหนที่ปางตึกในทุ่งนองปิงนั่นผ่ายซึกมานเขาใส้ดื้อตรนแหลตรนขามตายเป็นปึงหลงมันเส่ไปหมากตึกที่อะเองเขาอยู่กูวันวาไหน ในแหล่งข่าวเนื้อแสตริกรัมของสีซึ่งมันเขานั่นกอลาดเนว้ววาโคเกิดอันไกจู้เว่งจอกแม้แหล่น้องเขียวนั่นไรขึ้นไม่เฮ็ดก่อสร้งางเย่าว่าไหเย่าก็ไไรขึ้นไม่เฮ็ดสร้งางไก่โคเย่าตัวกว่าย่าแหลกตับซึ่งมันสังเต,ต่อส่งเอ็นแห้งซึ่งแหลมักก้องเชงยามเขาเข้าถึงว่าน้องปิงแหล่ตึกซิมเอาเว่งจอกแม่ไรง่ายง่ายลมล้มอ่ำห่างมาเย้า เดี๋ยวเอาเลืนออก,กันวันที่สิบเก่านั่นมาตับซื้อของสีซึ่งมานเขาควันเอาแห้งซึบน้ำหโหปากลูกตั้งนองเขียวคามน้ำกึดเสโทเขามาตั้งวันทันตะปินอันมีเฮ้วันน้องปิงหลงอันรับซึกงซึ่งได้แอดแอดผีผีกุ้มกับไว้นั่นเสสืบโทษซึกตึกเพียวแปดทีนเอเขาเสะขัดใจตึกมุ่งขึ้นนาเขาจูต้ตังเวงจอกแม่มาอยู่อํำถดัดอำํำไววในยาว หัวข้อข่าวที่3อเมริกันปิกแปดห้องการเก่าอันแหลกของโปโก้ก้นหมังก,ก็ป้าเจมห้องการไปมามีจอคิดดูกำพร้องวันที่เก่าเลินเซตเดนบาปีสองเงเศร้าหะ ลุ่มกุ้มกับโคของนองเมือง OFAC อันมีไตหองการเย้เงินเมืองอเมริกาน,นั่นปืนภผาวา่าเมื่อเซเดมบาวันที่8นั่นไล่ปิกหงไปหมากมีของโปกโกโสโตโก้นเก่าอันป้าเซมเซอเกี่ยวข้องกันตั้งจุ้มแหลนเงินเนือออนไลน์จาแ่นอันปั่นกันไว้อยู่ในพื้นตีเวียงใหม่เซยโกโกเซเวยงยาบตีเมืองยางเผิกอันมีตีแลนลิน เมืองไทยแหลมเมืองมันนั่นนายยาวลองอันค้นเมืองอเมริกันเลยซุ้มเงินย้อนถูกจุ้มจ้าแผ่นตีเอเชียเจีงจ้านวันออกหยอกเรียนเอาเงินกว่าเมื่อในปี2องเฮงาวีนั่นที่ชุดมันอัมย้อมหนงสิบมิลลิลียนตอลาสียา ตาให้เป็นลองตุ้มตอบขึ้นลองไในเสจจังมีปุ่นพรนไหลปิกอืดแปดในยาวเพียงใหม่สวยก็โกรไนเป็นอองตีตั้งตับจุ้มแหลนเงินเหนือออนไลน์จาแผ่นใหญ่เสเปินในเมืองมันเสมีตับซึ่งเจอจัดย่างเผืกเคเออันแหลกลายเฮตเป็นตับไปแหลนลิน้น PGF อันจอคิดดูอันหนั่นเอาห่มลมไววปันเสจเล่าจุ้มเคเอเอลไรวาเป็นจุ้ม่อกการให้อันรัดผ่านซึ่งเมืองเสเยืเ่ยงซื้อกวนเมืองอเมริออมออมกันแหละแกดเคจ จุ้มจ้าแผ่นอันมีลองอัตมาติติงเฮดให้ต่อคนเหตุการณ์ว่าไหนในเส้นไมายอเมริกันปิกอึดแปดนั่นป้าจิมซีจีซิงก็อันถังเถิมยาเอาตั้งพิดว่าเป็นผู้อ่อนโหซุ้มจ้าแผ่นอันถูกยาเจ้านาทีไทยที่ยออกุ้มขังไว้ในขอบเมืองไทยนั่นแลหลพผมตังเจ้าซึกหลงจอมินมินแล่เจ้าหานจอตินวินเคียนอีเจ้าไหนเข้าป้าใน,าาน,ในเส้นหมายคนเจ้ไหนถูกหมายโหไว้นั่นยาว เส้นหมายคอมมานีอันไรถูกเนี้ยเอาตั้งพิเศษปิกอึดไว้นั่นปาเสียมคอมมานีคิดเล่นใหญ่การคูดแห่ฮงจากการไปม,มังมีของจอคิดตัอันเป็นฮวนโฮพีจีเอคอมมานีคิดเล่นใหญ่โตโยต้าคอมมานีคิดเล่นใหญ่คอมมานีเมยียม,มายาเอ็นโตเนชันเน่โฮเดน คมมิวนิฮ่องจากไรการเฮ็ดออก่วยเมียนเต้าเย็นเจมเจอไหนว่าไหนเมื่อในวันที่ห้าเลนเมปีสองเห็นเส้าหานันก่ออเมริกันไล่เอาเรื่องปั้นตามเนื้อเต้าหาันจอคิดตูแล่ลูกใจมันสองก่อจอทูเอมูแหลจอคิดคิดนั่นเสือเป็นเผ่าว,ว่าจุ้มเคเอเออันเล็กลายเป็นพีจีเอฟนั่นเป็นจุ้มก่อการให้ในเซือเป็นรองเอาเรื่องซึ่งไหนผมบ้านตังปอกไหนเป็นปอกกร,รมสองเยาว,ว่าไหน ข่าวเงาแหล่งหุ่นใหม่เอาขาวเองเอาโอ้ข่าวาเง,โอโอโาวงาแหล่งหุ่นใหม่เสร็จแล้วมาดสืบปุืนแผ่เป็น,ปนพี่น้องน้องเบ้าเขาเพราะอะไรครับผู้ขับยินกว่าดซ้อมกันในเขาออกลื้นสุดนในย้อนให้พี่น้องเขาอะไรอยู่ดีกินวานเกิจการให้ขึ้นเนี่ยไม่สงูงกัดเย็นช,าชา้าเฉากรุ่งเกาชิงก้นเสกกำขาไม่สูงขา่า